สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่า ภายใต้โลกที่เรายืนอยู่นี้มีอะไรบ้าง ถ้าเราสามารถแกะดูส่วนประกอบต่างๆของโลกได้ง่ายๆ เหมือนกับลูกโลกจำลองก็คงจะดีนะคะ แต่น่าเสียดายที่วิธีการนี้คงไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยจะต้องเหนื่อยกันหน่อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนักวิทยาศาสตร์เขามีวิธีศึกษาส่วนต่างๆ ที่อยู่ภายในโลกได้อย่างไร เรามารับชมไปพร้อมๆกันจากดร.ฐานพ ทิติมากร อาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันเลยค่ะ
โลกของเรามีอายุประมาณ 4,600 ล้านปีมาแล้ว ซึ่งนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามศึกษาโครงสร้างโลกด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อหาหลักฐานที่จะนำมาสรุปว่า โลกของเรานั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ซึ่งผมมีวิธีการขั้นต้นวิธีหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกัน และมาช่วยกันคิดว่าภายในโลกของเรานั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ไปชมวิดีทัศน์กันเลยครับ ในวิดีทัศน์นี้คุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับว่า สิ่งที่ถูกพ่นออกมาจากภูเขาไฟนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง และลองคิดตาม ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นสามารถบ่งบอกถึงลักษณะโครงสร้างของโลกได้อย่างไรบ้าง คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชมวิดีทัศน์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ภูเขาไฟระเบิดไปแล้ว ไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ในวิดีทัศน์นี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า สิ่งที่ถูกพ่นออกมาจากภูเขาไฟนั้น มีทั้งที่เป็นของแข็งของเหลว แก๊สและฝุ่น และที่สำคัญคือมันร้อนมากๆ ซึ่งประเด็นสำคัญก็อยู่ตรงนี้แหละครับ แสดงว่าภายในโลกของเรานั้นยังคงมีความร้อนอยู่มาก และก็มีหินหนืดอยู่ในนั้นด้วย สำหรับนักวิทยาศาสตร์เอง นอกจากจะศึกษาโครงสร้างโลกจากลักษณะของสิ่งที่พ่นออกมาจากภูเขาไฟแล้ว พวกเขาก็ยังศึกษาจากข้อมูลอื่นๆอีกด้วย ตัวอย่างเช่น ศึกษาจากคลื่นไหวสะเทือนที่เคลื่อนที่ผ่านโลก ซึ่งคลื่นไหวสะเทือนก็คือคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหว ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน2ชนิด แต่ในที่นี้จะกล่าวถึงเพียงชนิดเดียวก่อนนะครับ นั่นก็คือคลื่นในตัวกลาง คุณผู้ชมครับ เรามาดูกันนะครับว่าคลื่นในตัวกลางมีลักษณะเป็นอย่างไร คลื่นในตัวกลาง คือคลื่นที่เคลื่อนที่แผ่กระจายเป็นวงรอบๆศูนย์เกิดแผ่นดินไหวและแผ่กระจายลงไปภายในโลก คลื่นในตัวกลางสามารถแบ่งได้เป็น2ประเภทคือ คลื่นปฐมภูมิหรือคลื่น P ซึ่งมาจากคำว่า primary wave และคลื่นทุติยภูมิหรือคลื่น S ซึ่งย่อมาจากคำว่า secondary wave คลื่นปฐมภูมิคือคลื่นตามยาวเมื่อเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นชั้นหินจะทำให้หินถูกอัดและขยายสลับกันไปในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของคลื่น คลื่นปฐมภูมิสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีลักษณะเป็นได้ทั้งของแข็งของเหลวและก๊าซ ส่วนคลื่นทุติยภูมิหรือคลื่น S คือคลื่นตามขวาง เมื่อเคลื่อนที่ผ่านชั้นหินจะทำให้ชั้นหินสั่นในทิศทางที่ตั้งฉากกับแนวทางการเคลื่อนที่ของคลื่น คลื่นทุติยภูมิสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งเท่านั้น ไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของเหลวได้ หลังจากที่เราทำความรู้จักกับคลื่น P และคลื่น S ไปแล้ว คุณผู้ชมลองมาดูภาพนี้กันนะครับ ภาพนี้คือภาพแสดงความเร็วของคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิที่เคลื่อนที่ผ่านชั้นต่างๆภายในโลก แกนตั้งคือความลึกจากผิวโลกมีหน่วยเป็นกิโลเมตร แกนนอนคือความเร็วของคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิมีหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อวินาที เรามาดูกันว่าคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิ ช่วยให้เราวิเคราะห์หาโครงสร้างโลกได้อย่างไร เริ่มจากส่วนบนกันก่อนนะครับ ในส่วนนี้เรียกว่าฐานธรณีภาค ซึ่งผมจะขยายส่วนนี้ให้คุณผู้ชมเห็นรายละเอียดกันนะครับ ในส่วนนี้ที่ระดับความลึกประมาณ 100-400 กิโลเมตร เป็นชั้นที่ทั้งคลื่น P และคลื่น S เคลื่อนที่ด้วยความเร็วลดลงตามเส้นสีเขียว ซึ่งกราฟจะย้อนกลับมาแบบนี้ เรียกว่าเขตที่คลื่นไหวสะเทือนมีความเร็วลดลง ซึ่งชั้นหินบริเวณนี้มีสมบัติเป็นพลาสติก ต่อมาที่ความลึกประมาณ 400-600 กิโลเมตร คลื่น P และคลื่น S จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นในอัตราที่ไม่สม่ำเสมอตามเส้นสีม่วง สังเกตได้ว่า กราฟไม่เรียบนะครับ และเรียกว่าเขตที่มีการเปลี่ยนแปลง ถัดจากนั้นที่ระดับความลึกประมาณ 660-2,900 กิโลเมตร คลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิ มีความเร็วเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอ สังเกตว่ากราฟมีลักษณะค่อยๆ กว้างออกอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งชั้นนี้เรียกว่ามีโซสเฟียร์ ถัดลงมาที่ระดับความลึกประมาณ 2,900 ถึง 5,140 กิโลเมตร จะสังเกตได้ว่าไม่ปรากฏคลื่น S เพราะในชั้นนี้ประกอบด้วยสารที่มีสถานะเป็นของเหลว ซึ่งคลื่น S จะเคลื่อนที่ได้ในของแข็งเท่านั้น ส่วนคลื่น P ยังสามารถเคลื่อนที่ได้อยู่ โดยคลื่น P มีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ซึ่งชั้นนี้เรียกว่าแก่นโลกชั้นนอก และที่ระดับความลึกประมาณ 5,140 กิโลเมตร จนถึงจุดศูนย์กลางของโลก จะปรากฏคลื่น S ให้เราเห็นอีกครั้งหนึ่ง เพราะในชั้นนี้เป็นของแข็งนั่นเอง สังเกตว่ากราฟมีลักษณะเป็นเส้นตรงดิ่งลงมา หมายความว่า ทั้งคลื่น P และคลื่น S มีอัตราเร็วค่อนข้างคงที่ และเรียกชั้นนี้ว่าแก่นโลกชั้นใน จากข้อมูลความเร็วคลื่นไหวสะเทือน ทำให้นักวิทยาศาสตร์สรุปได้ว่า โลกของเราน่าจะมีโครงสร้างภายในโลกเป็นดังภาพนี้ครับ จากสไลด์เมื่อสักครู่นี้ เรานำมาเทียบเคียงได้เป็นโครงสร้างโลกชั้นต่างๆ ดังนี้ครับ คือเริ่มจากชั้นบนสุด คือ ธรณีภาค ถัดลงมาคือฐานธรณีภาค ตามด้วยมีโซสเฟียร์ แก่นโลกชั้นนอก และแก่นโลกชั้นใน เมื่อตอนเริ่มรายการ ผมได้ให้คุณผู้ชมชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิด คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า หินเหนือที่พ่นออกมาจากภูเขาไฟนั้น มาจากโครงสร้างโลกในชั้นใด คำตอบก็คือชั้นฐานธรณีภาคครับ เนื่องจากในชั้นนี้ ที่ความลึกประมาณ 100-350 กิโลเมตร จากธรณีภาค จะเป็นชั้นของหินหลอมละลายร้อน หรือหินหนืด หรือที่เรียกกันว่าแมกมา และชั้นที่อยู่ลึกลงไป หรือที่เรียกว่ามีโซสเฟียร์ ก็จะมีอุณหภูมิสูงมาก และเป็นชั้นที่เป็นของแข็งร้อน หรือมีความหนืด ซึ่งชั้นที่หินหนืดนี้ นอกจากทำให้ภูเขาไฟระเบิดแล้ว ก็ยังทำให้แผ่นธรณีภาคของเราเคลื่อนที่ได้ด้วยครับ ผมมีการทดลองง่ายๆ ที่จะสาธิตให้คุณผู้ชมชมว่า แผ่นธรณีของเราสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สำหรับกิจกรรมแผ่นธรณีเคลื่อนที่มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ถาดแก้วทนไฟ ชุดให้ความร้อน ซึ่งประกอบด้วย ตะเกียงแอลกอฮอล์ ที่บังลม ไม้ขีดไฟ และกระป๋องทราย แผ่นโฟมตัดให้มีขนาดประมาณ 1 x 3 เซนติเมตร 2-3 ชิ้น ออริกาโน และน้ำมันพืชค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ ขั้นแรก เทน้ำมันพืชลงในถาดแก้ว ให้สูงประมาณ 5 เซนติเมตร แล้วยกวางบนชุดให้ความร้อน ใส่ออริกาโนลงไปจำนวนเล็กน้อย ใช้แท่งแก้วคนให้ออริกาโนจมตัวอยู่ในชั้นน้ำมัน แล้วให้ความร้อนแก่น้ำมัน และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น โดยดูจากด้านข้างภาชนะ
นำแผ่นโฟมที่เตรียมไว้ใส่ลงบนน้ำมันในบริเวณที่ได้รับความร้อน แล้วสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ น้ำมันพืชซึ่งเปรียบเสมือนแมกมาในชั้นฐานธรณีภาค เมื่อได้รับความร้อนจะเริ่มไหล ซึ่งเป็นลักษณะการไหลแบบไหลเวียนเป็นวงจร ซึ่งสังเกตได้จาก ชิ้นออริกาโนที่ไหลขึ้นไปด้านบนเหนือเปลวไฟ และแผ่ออกในแนวราบ ใกล้กับผิวหน้าของของเหลว จากนั้นเมื่อกระทบกับอุณหภูมิที่ต่ำกว่าในด้านข้าง ออริกาโนจะจมตัวลงและไหลในแนวราบ วกกลับไปยังบริเวณกลางภาชนะเป็นวัฏจักรตามแนวลูกศรนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นวงจรพาความร้อน ส่วนแผ่นโฟมเปรียบได้กับแผ่นธรณี จะเห็นได้ว่าแผ่นธรณีเคลื่อนที่แยกออกจากกัน ในบริเวณที่เกิดวงจรพาความร้อน เหมือนกับการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี ตามที่นักธรณีวิทยาได้ตั้งสมมติฐานไว้นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณผู้ชมคงจะได้รู้จักโลกของเรากันมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมการทดลองที่วิทยากรได้นำเสนอไป คุณผู้ชมอาจจะจัดหาอุปกรณ์อื่นทดแทนในกรณีที่หาไม่ได้ หรืออาจจะลองเพิ่มจำนวนตะเกียงแอลกอฮอล์หรือลองเปลี่ยนขนาดของแผ่นโฟม แล้วสังเกตผลการทดลองว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็น่าสนใจดีนะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ดิฉันต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ